วันนี้นะคะเรามากันที่บ้านหินเกลี้ยงหมู่ที่หกตำบลท่าข้ามค่ะที่นี่นะคะได้รับคัดเลือกให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีของจังหวัดสงขลานะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามความงดงามของวิถีธรรมชาติเสน่ห์วิถีวัฒนธรรมและมาชมสิ่งดีๆที่ท่าข้ามกันค่ะ ที่บ้านหินเกลี้ยงตำบลท่าข้ามมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นและถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนท่าข้าม แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการคัดเลือกมีห้าสถานที่นั่นก็คือโรงครัววัดท่าข้ามสำนักงานอบต.ท่าข้ามที่ก่อสร้างแบบผสมผสานซึ่งเป็นภูมิปัญญาสถาปัตย์พื้นถิ่นสวนบัวที่มีพันธุ์บัวนานาชนิด โพหินงามและทุ่งนาหลาต้นโด และที่บริเวณทุ่งนาหลาต้นโดนี้เองถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสงขลากำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่มักจะแวะเวียนมาเช็คอินกันอยู่เสมอๆ อีกทั้งทางด้านผู้บริหารของท้องถิ่นก็ยังได้เพิ่มกิจกรรมโรงเรียนท้องนาเพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้กับเด็กๆและประชาชนที่สนใจโดยจัดให้มีกิจกรรมดำนาขึ้นค่ะ
เราไม่อยากให้การการทำนาเนี่ยหมดไปอย่างอย่างน้อยให้เด็กเนี่ยมาเรียนรู้ ก็เลยเราคิดหลักสูตรท้องถิ่น หรือหลักสูตรบ้านๆเรียกว่าโรงเรียนท้องนา ทุกๆ ปีเนี่ยเราจะเอาเด็กมาหว่านกล้านะครับ มาดำนามาเก็บข้าวแบบบ้านๆที่เราไม่อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้ให้เขารู้ว่าหว่านกล้ายังไงไถนายังไงดำนายังไง แล้วก็เกี่ยวข้าวยังไงนะครับ เราพร้อมที่จะเป็นท่องเที่ยวชุมชน เรียกว่าสร้างบรรยากาศที่สวยงามพื้นที่สีเขียวเสาร์อาทิตย์เรามีหลาดนัดหลาตนโด จุดท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เปิดทั้งเจ็ดวันเลย ไม่มีวันหยุดครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเรามีงานประเพณีวัฒนธรรมของเรา วิถีวัฒนธรรมขึ้นสิบค่ำเดือนห้าเนี่ยหลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราจะทำหลองสั่งข้าว หรือพานมข้าวแล้วก็เอาข้าวนั้นนะครับข้าวเปลือกก่อเป็นเจดีย์แล้วข้าวเปลือกเนี่ยไปถวายวัด
กระแสการท่องเที่ยวโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีกำลังได้รับความนิยมทำให้ชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาท่องเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินที่ท่าข้ามเป็นจำนวนมากสร้างความคึกคักและยังช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนท่าข้ามอีกด้วยค่ะ ยังมีชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศอีกหลายแห่งนะคะที่รอคุณผู้ชมไปสัมผัสค่ะมาเที่ยวสงขลาก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่ทุ่งนาหลาต้นโดนะคะ